สวนเลย ครับของลิเวอร์พูล
Yeah, and Wolves need to tighten up those little kind of passes through the lines.
เลสเตอร์ ให้มาโชต้าพลิก หนี จ่ายบอลหนีอันเดรมาได้ออกทางซ้ายให้ลุยดิ อาส
Trying to get in the better of Andre.
ลุยดิอาสมานะครับดิอาสทางซ้ายทาง ซ้าย ออกมาทางขวาซาร่าจ่ายต่อมาถึงลุย
Making his way forward. Diaz finding Salah.
ดิอาสโตโจโอ้
It might come back through towards Diaz, who can
โหหนึ่งศูนย์ครับบอลค่อยไหลเข้าประตูไปเลยครับจากลุยดิอาสครับ
it in.
Better there, really, with it. He had time,
เปิดขึ้นหน้ามาหาดี
the ball arriving at his head.
อาร์ตโอ้ หลุดมาถึงดีอาร์ตโอ้โหจุดโทษแบบนี้แบบนี้จุดโทษครับ
Wolves are gonna say it was a push on Agbadou to begin with from Luis Diaz.
คนคืออักบาดูนะไม่ใช่โดนตี้ อักบาดูอ่ะ เคลียร์เบือดแล้วกลายเป็นว่าดีอาร์ตได้หลุดไปในกรอบเขตโทษซึ่ง
And then, of course, when he tries to go around him, he's...
This to provide Liverpool with that little comfort blanket of a second goal.
ซาร่า วิ่งเข้า ยิงลูกนี้ไม่เหลือโอ้โหเฉียบขาด
It's lob.
เฉียบขาดครับ สองศูนย์ ครับ ไป
Wolves has caused. They've conceded possession a few times like that.
เซเมโด ล็อกก่อนแล้วครับเซเมโด ให้เข้าในมาครับเบลกาช่วยมา มาดูสกุลย่าล็อกแล้วครับคุณ
From Bellegarde, Cunha taking it on, working the angle.
ย่าปั่น โค้งลูกนี้โอ้โหสวยด้วยครับโอ้ตีไข่แตกได้มาได้ครับหนึ่งประตูต่อ
Beautiful.
สองครับ
And Wolves are back in business.
เอาครับ ลูกนี้ เอาถึงทอมมี่ดอยเปิดยัด
Cunha couldn't get in range.
เข้าในแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเจอขวางเจอขวางจะเจอควันซ่าโอ้โหจังหวะยิงของมูเนซี่ที่
Can play in Doyle, what a chance. Munetsi couldn't get contact.
บอล ยาวมาติดฟาน
Ball over the top that Munetsi will chase.
ได้เก็บได้ครับทางขวาเนี่
Van Dijk heads it away, only as far as Pedro Lima.
ย ลิมา
Tommy Doyle quickly on the scene.
ลิมาดอยให้ลิมา
Munetsi in the middle if Lima can deliver, and he got past one but couldn't beat Endo as well.
แต่ หนีโรเบสันมาได้ เอนโดมา ซ้อนเอน โดโอ้โห ลิมาไปฟาวใส่เอนโด ครับฟรี
The shove gives Liverpool a free kick.
คิกของลิเวอร์พูล
That
โอ้ย
Well, that is one to file under unconvincing
จบ เนี่ยจบแล้วนะครับ
rather than unequivocal.
โอ้
Liverpool underwhelmed.
ย